หน้าตัก 3 นิ้ว ของที่เหลือที่เอาไว้บ้านอยู่หนองคาย งามอยู่
ประกอบด้วยอะไรบ้างนะคุณ
มันเป็นพลาสติกกับกำมะหยี่ แท่นมันน่าจะเป็น
วางพระได้ขนาดเท่าไหร่
3 นิ้ว
3 นิ้ว เตรียมของสำหรับไว้ขึ้นบ้านใหม่หรือว่าของบ้านหลังนี้คะ
ของบ้านหลังนี้ ต้องเอาไว้บ้านหลังนี้
อ๋อ อันใหญ่ๆ นี่คือของบ้านใหม่ใช่ไหม
บ้านใหม่
โอ้
ซื้อแล้ว ที่ว่าฐานพระเป็นตู้
เตรียมสำหรับพระกี่องค์คะ
มีไฟ มีหยังอย่างดี
เตรียมสำหรับพระกี่องค์
สำหรับพระห้าองค์ แต่ว่าก็สิได้จัดแต่งอีกหลายอย่างอยู่ดอก
แสดงว่าตรงกลางน่ะเป็นที่วางของใช้ ตรงเนี้ย เออ มันสิมีแนววางของแม่นบ่
ตรงสุดเนี่ยเป็นหลวงพ่อพระใส ตรงกลางเนี่ย ท่านกลางนี่เป็นหลวงพ่อไอ้อิหยัง
พระพุทธชินราช
พระเจ้ามรกต ฝั่งทางนั้นจะเป็นพุทธชินราช ฝั่งทางนี้จะเป็น
โสธร
หลวงพ่อโสธร
โอ้
ไอ้แท่นสุดท้ายเนี่ย ตรงกลางนี่สิเป็นหลวงพ่อนาค
โอ้
ส่วนนั้นสิเป็นที่วางขันดอกไม้ วางเชิงธูปเชิงเทียน
แล้วข้างล่างนี่เป็นตู้ป่ะคะ เป็นตู้
ข้างล่างนี่เก็บของ เป็นตู้ที่มีลิ้นชักที่เราสามารถเก็บของพวกอาสนะพวกหยังได้